นักข่าวสอบนักข่าวอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
รอปีเงี้ยไม่มีเลย ไม่มีเปิดรับสมัครเออ
หนึ่งปี
ผมก็นอนอยู่บ้านแม่งปีเงี้ย
ไม่มี ค อะ เดี๋ยวนะ
เออก็เรียนจบแล้วไงนอนแม่งนอนวันวันนอนแม่งนอนดูหนังดูวิดีโอ ออกไปหาเพื่อนบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็ปีนึงเต็มอ่ะ
โอ้โฮ
พ่อเขา ทนไม่ได้ไงเรียกไปคุยบอกเฮ้ยเอาไงชีวิตเอาไงเนี่ย เรียนจบมาปีนึงแล้วเนี่ยมึงนอนอยู่บ้านอย่างเดียวเลยมึงทำอะไรมึงจะทำอะไร
เออ จะเอาอะไรลูก
ก็เลยบอกเขาตรงๆบอกอ๋อก็นี่ไงก็พ่อก็เห็นอยู่นิตยสารซ็อกเกอร์แม่งเต็มบ้านเลยเป็นปังปังตึงตึงปังปังอะไรอย่างเงี้ยมีหนังสือพิมพ์เต็มบ้านเลยก็นี่ไงก็จะทำนิตยสารเล่มนี้ไง
อา อา
พ่อเขาเลยบอกโอเค เดี๋ยว ช่วย <laughs> เจ้านายพ่อ ก็เป็นลูกพี่ของพี่ยอโย่งเอกชัยนพจินดา
อุ๊ยบรมครูเลย
อ่าฮะ อ่านั่นแหละ
นักข่าว
อ่า
สมัยก่อนนะครับ
อ่าเป็นนักข่าวเป็นนักพากย์อันดับหนึ่งตลอดกาลอ่ะ
อา ใช่
อ่าเอกชัยนพจินดาพี่ยอโย่งพ่อเขาก็ไปติดต่อเจ้านายเขาซึ่งเป็นรุ่นพี่ของพี่ยอโย่ง
ยอโย่ง ยอโย่งอา อา โอเค
อ่าก็ฝากฝังเราไปอีกวันหนึ่งพี่โย่งก็โทรเข้ามาเมื่อก่อนยังไม่มีมือถือ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อ่า
พี่ยอโย่ง
อ่า
โทรมาหา
โทรมาหาพี่อ่ะ
เด็กอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
อ่าอ่าอ่าโทรมาที่บ้านก็โทรมาก็บอกอ่ะ
อา
ยังไงล่ะทำงานดึกได้ไหมอ่าทำงานดึกได้ไหมเลิกตีห้านะอะไรอย่างเงี้ยบอกโอ้ยสบายพี่ได้แล้วได้เลยครับผมบ้าบอลอยู่แล้วบอลมันดึกไง
<chuckles>
ภาษาอังกฤษอะภาษาอังกฤษโอ้โหภาษาอังกฤษกูโคตรเหี้ย
อา
ภาษาอังกฤษนี่แบบส้นตีนมากอะ เหี้ยสุดๆอะทุกวันนี้ยังยังยังเหี้ยเหมือนเดิมอะภาษาอังกฤษอะเขาถามว่าภาษาอังกฤษได้ไหมเราก็บอกโอ้สบายพี่ภาษาอังกฤษ
อา ๆ อา <laughs>
สบาย สบาย
จะเอางาน
อ่าเสร็จเราก็คิดในใจในระหว่างเราคุยนะเราคิดอ๋อโอเคละกูได้แน่ๆแล้วพ่อกูฝากให้แล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งสัปดาห์นี่เดี๋ยวกูขอทิ้งทวนด้วยการแดก เลี้ยงฉลองกับเพื่อน พี่โยกแม่งทิ้งท้ายเออพรุ่งนี้มึงเข้ามาเลย เออ
อ๋อ
นัดเจอนอนสองทุ่ม
อืม
ตอนนั้นโรงพิมพ์สยามกีฬาอยู่ที่คลองเตย
ครับ ๆ
อ่าอยู่ที่คลองเตยพี่โยงเขาก็มารอรอรับเรา
อะฮะ
อ่าเขาก็พาขึ้นไปบนแผนก พอเราเข้าไปในห้องอ่ะห้องคือแผนกที่ผมอยู่คือแผนกต่างประเทศ
เออ
หนังสือพิมพ์สยามกีฬาสตาร์ซอกเกอร์ปุ๊บพี่โยแม่งแม่งปุ๊บแม่งบอกว่าอ่ะเฮ้ยแนะนำตัวดิเราแม่งก็สวัสดีครับผม ชื่อเล่นชื่อจอมครับชื่อจริงชื่อบุรณิตนามสกุลรัตนวิเชียรอะไรเงี้ย เชียร์แมนยูครับอะไรเงี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยเด็กหงรุ่นพี่มันเด็กหงเอองอกเลยสัตว์